วันนี้จะมารับ เพื่อนใน Roblox ใช่จำกัดแค่10คนเท่านั้นนะ ของแท้นะเนี่ยของแท้ของแท้ นี่บอกแล้วว่าของแท้ <coughs> โอเค ก็จำกัด10คน ก็ชื่อไม่ใช่อันนี้นะ ชื่อจะเป็นอันนี้ จะเป็นอันนี้ หาสิ เนี่ย เฮ้ชื่อจะเป็นตามนี้นะ อยากเล่นด้วยก็แอดมาเลย แต่จะไม่ค่อยว่าง โอเค
เป็นยังไงบ้าง
การแต่งตัวก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้าเป็นแบบอื่นแบบ จะ search ให้ดู นี่ถ้าเป็นแบบเนี้ย แบบ โอ้โอเคเขียนผิด เอาใหม่ นี่ ถ้าเป็นแบบนี้ นี่ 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 ใช่3 1 2 3รหัสนี้ รหัสผม แต่ที่เหลือเนี่ยของใครก็ไม่รู้ ไม่รู้เลย ไอ้นี่ของใครก็ไม่รู้เนี่ย แต่งตัวอะไรวะเนี่ยอันนี้ใครวะเนี่ย ไม่รู้ ใช่ ไม่รู้ นี่อันนี้รหัสรอง รหัสรอง ไม่รู้เอาไปทำอะไรก็ทิ้งไว้นั่นแหละ นี่คือรหัสหลักนะ จะแอดก็แอดมานะ นี่ชื่อนี้ชื่อนี้ จำกัดแค่10คนเด้อ
นี่คือรูปทั้งหมด
บ๊ายบาย โอ้ ในคลิปอาจจะมีเสียงลม ขอโทษด้วยนะ